สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ ก็พามาชมความน่ารักสดใสของน้องกัญญา ลูกช้างป่าพลัดหลงแม่นะคะ ก็พบว่าพัฒนาการของน้องดีต่อเนื่อง นะทักทายนะคะ เดินมาทักทายแอดมินด้วยนะ เก่งจังเลย คนเก่งนะคะ
ขนาด
ตาเยิ้มๆ คืออะไรลูก
ว่าไงคะ
ง่วงเหรอคะ
คนสวย
หนูง่วง
เก่งแล้วเหรอเนี่ย ได้ข่าวว่าเก่งแล้วเหรอ เก่งแล้ว
จะเล่นหน้ากล้องนะคะ
เอาเลย เอาเลย
Tammadoo Channel ไม่ได้จับน้องนะคะ แต่น้องต้องการที่จะ
เฮ้ย
สัมผัสโทรศัพท์ดู อ่า อยากสำรวจนะคะ ช่วงนี้สังเกต
ขอกินกล้องได้ไหมคะ
เห็นได้ชัดค่ะว่าน้องมักจะใช้งวงนะคะ สำรวจสิ่งต่างๆรอบกายตัวเองค่ะ นี่ก็คือพัฒนาการอีกอย่างหนึ่งของน้องนะคะ สองแม่ลูกค่ะ แม่บือหลากับน้องเมคานะคะ เดินไปไหนไม่รู้นะคะ อิสระเสรีนะคะ สองแม่ลูกนะคะ เดินชิลมาก <laughs> ไปงัดอะไรไม่รู้ ตัวเล็กๆนะคะ แต่แข็งแรงค่ะ สำหรับน้องเมคานะคะ แข็งแรงมากๆ กัญญาของเราค่ะ อยู่มุมประจำอีกแล้วนะคะ มุมประจำของหนูนะคะ
สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะวันนี้
ถ้าใครต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะ ก็
น้องกัญญาค่ะน้องค่ะน้อง
มาที่ปางช้างภัทรฟาร์มนะคะ
แม่ น้องบุญ
อยู่ที่ตำบลป่าปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสนามบินเชียงใหม่นะคะ
นะคะวันนี้ก็เอาอาหารมาให้
ท่านผู้ชมนะคะ สามารถเดินทางมาติดตามการดูแลรักษาน้องกัญญานะคะ มาชมพัฒนาการของน้อง
หนึ่ง ร้อยบาทนะคะ
อ่า แล้วก็จะมี พี่ๆนะคะ พี่ควาน แล้วก็เจ้าหน้าที่
ซีที่
จากภูบัวนะคะ จังหวัดบึงกาฬ
มาที่เชียงใหม่นะคะเดี๋ยว
ได้เข้ามาดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือพ่อๆของน้องนะคะ
นะคะบอกว่าทำไมไม่ให้น้องกิน
หมุน
เด็กๆยังกินไม่ได้นะคะ
เปลี่ยนเวียนไปนะคะ
กินไม่ดี
ผลัดเปลี่ยนกันมา
กำลังจะเอาเข้าปาก
รับการดูแลรักษาน้องกัญญานะคะ
กำลังรอนะคะ
ต่อเนื่องค่ะก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันผลัดเวรกันมานะคะ
น้องกัญญาไก่นะคือ ขึ้นไก่นะคะเชือดไก่เยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นพ่อเปียก พ่อเป๊กนะคะ พ่อแคป หรือพ่อภูนะคะ สำหรับที่ทุกท่านทราบนะคะ
โชว์พัฒนาการหลายอย่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีกล้วยขึ้นเองนะคะมีคลิปแล้ว
พ่ออ้นนะ
เก่งๆนะคะ
น้องก็จะอยู่ตรงนี้สังเกตจากลักษณะนะคะตัวลายๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
กล้วยหนึ่งลูกยังไม่สามารถที่จะ ขึ้นมาได้นะคะต้องรอ
น้อง
น้องเด็กน้อยหลับค่ะเมื่อกี้ยังเล่นอยู่
เหมือนลักษณะเหมือนคันก็เลยไปถูๆกับกิ่งไม้นะคะ สาวน้อยของเราอีกหนึ่งเชือกนะคะ น้องธาริน ก็ต้องบอกเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับธารินที่ Tammadoo Channel เจอน้องหลับนะคะ
ไม่ใช่หมูเลี้ยงนะคะทาริน
ส่วนมากจะเห็นวิ่ง
ร้อน
ตลอดเวลา
เสียงไก่เสียงไก่กำลังไก่วิ่งลงมา
ช่วงเวลาที่ เราสามารถเข้าเยี่ยมชมสังเกตพัฒนาการของเด็กๆนะคะ
ไก่มาจีบกันตรงนี้
ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาเป็นช่วงที่
ทารินหลับ น้อยหลับค่ะ
เจ้าหน้าที่หรือพี่ควานนะคะ ดูแล้วว่าเหมาะสมสำหรับการมาดูเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆจะไม่นอนกลางวันช่วงเวลานี้
เสียงไก่จะดังก็ด้วยนะ
แต่วันนี้เราได้แจ็คพอตนะคะ ว่าธารินง่วงตอนนี้พอดีค่ะ ก็เลยได้คลิปน่ารักน่ารักของธารินนะคะสำหรับ เวลานอนกลางวันของน้องโดยมีแม่นะคะวันดี
หลับนะคะตอนนี้หลับอยู่
อยู่ข้างๆกิน ต้นข้าวโพดนะคะ ต้นข้าวโพด เพลินๆในการดูแลลูกน้อยนะคะ
มีมุมเด็กน้อยหลับให้เราเห็นนะคะวันนี้
เฝ้าจุดอยู่
แสดงว่ากินเยอะ
ป้องกันลูกน้อยนะคะ
หลับแล้ว
ก็ยังมี เอฟ ซี นะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าทำไมไม่ให้กัญญานะคะ เข้ามา อยู่กับแม่แบบนี้บ้างนะคะก็ถ้าเข้ามาก็คงไม่ได้นอนกันค่ะ
ไก่เยอะหลับแล้ว มีไก่นะคะมีเสียงไก่มาเยอะมาก
น่าจะเล่นกันนะคะ เพื่อนไก่นี่ก็แบบ <laughs> เสียงดังมากๆนะคะ ที่จริงเสียงดังมากๆนะคะ แต่ว่า เบาเสียงไว้ให้เป็นเสียงภาคของ Tammadoo Channel อย่างเดียวนะคะ พัฒนาการอีกหนึ่งอย่างของเด็กๆนะคะทารินนี่ก็
ไก่ก็เรียกมานะคะ
ใช้งวง
หลับแล้ว
เก่งมากๆ ต้องบอกว่าใช้งวงเก่งมากๆ และงวงของธารินนะคะ แข็งแรงมากๆด้วยนะคะ
นี้เราคุย จากพังบุญเย็นเรียบร้อยนะคะ
งวงน้องจะมีความใหญ่นะ
กิน
ความใหญ่ความหนาความแข็งแรง
เมื่อกี้เราก็ทักทายน้องอยู่
จับกิ่งไม้จับอ้อยอะไรมา
ก็ชอบน้อง แล้วก็
เล่นได้สบายเลยนะคะสำหรับ
นะคะ ห่วงลูกเล็กก็ห่วงนะคะห่วงลูกห่วงลูกสาวก็ห่วง
ทารินแล้วก็มีการใช้กระเท้านะคะ กระทุ้งดิน แล้วก็มาพ่นใส่ตัวได้
เมื่อวานนี้ก็ มี ทำพิธีนะคะ
ดูดน้ำ งูอ่าเอางวงนะคะ ดูดน้ำมากินได้นะคะนี่คือพัฒนาการของ
สำหรับพังน้ำเพชรนี่เป็นสิริมงคลให้กับ
ธารินมีความ
ช้างเองนะคะเป็น
ฉลาดแสนซนนะคะ
ด้วยนะคะเชื่อว่าการสื่อ
<laughs> ต้องบอกว่าแสนซนด้วยใช่เหรอ
เพื่อที่ว่าจะเข้าดูแลซึ่งกันและกันนะคะด้วยความหวังดี
แม่วันดีบอกใช่เหรอคะแอดนะ ลูกแม่ไม่ซนนะ น่ารักนะคะสำหรับทารินนะคะ
และสิ่งนะคะแฝงด้วย
เป็นที่ รู้จัก
คติมากมายนะคะพังบุญก็มองเมื่อเช้ากันอยู่ที่ควานช้างนั่งคุย
กันดีสำหรับหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ ทารินทำให้เรามีความสุข
แล้วก็มีการตัดขนายน้องด้วยนะ
เป็นช้างน้อยอีกเชือกหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุขมากๆนะคะ
นี่ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ
สำหรับเด็กๆที่นี่ นะ
ขนายทั้งสองข้าง
ส่วนโดยรวมนะคุณแม่นะคะคุณแม่วันดีก็เป็นคุณแม่ที่ปีนี้นะคะ
เป็นการเริ่มชีวิตใหม่นั่นเอง
ต้องยก
แอดมินเองก็ขอให้
เป็นคุณแม่ดีเด่นนะคะ
พังน้ำเพชรนะคะ
เป็นคุณแม่ดีเด่นเลย
ดีมีสุขในภัทรเอเลฟฟาร์ม
คุณแม่นี่ใจดีมากๆนะคะ ไม่ว่า
ขอ
ลูกน้อยนะคะ จะเป็นอะไรนะคะ จะร้องจะแอะจะอะนะคะคุณแม่ก็จะ
ท่านนะคะเจ้าหน้าที่ก็
เดินมาด้วยความเร่งรีบนะคะ
รักมากๆนะคะแล้วก็ให้ใจ
ก็คือเข้าชาร์จทันทีนะคะ
ด้วย ทั้งรักและเคารพ
เข้าดูลูกน้อยทันทีทันใด
ให้น้องใช้ชีวิตช้างจนวินาทีสุดท้าย
ไม่ว่าจะเป็นทารินหรือกัญญาเองนะคะ
ฟาร์มแห่งนี้นะ
จะ หาลูกน้อยทันทีทันใดนะ
ก็ขออวยพรอวยชัยให้น้องอยู่ดีมีสุขแล้วกันนะ
ก็คุณแม่มีความเป็น
วันนี้ก็เราดูนะคะดูเด็กน้อย
แม่เต็มเปี่ยมนะคะ
หลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่า
แสดงให้เห็นว่านะคะคุณแม่นี่ใจดีมากๆเลย
ทำไมแม่วันดีล่ามโซ่นะคะพอดีพี่ควานนะคะพี่ควาน
นะเป็นคุณแม่ที่รักเด็กนะคะเมคายังเข้าได้นะคะ
ไป รับกับข้าวข้าวเที่ยงเนาะ
เมคาก็ยัง
ก็กลัวคุณแม่นะคะลูกเที่ยงก็ต้อง
สามารถกินนมแม่วันดีได้นะคะ
จำกัดพื้นที่เป็นการจำกัดพื้นที่
แม่วันดีแม่อึแม่อะเลยนะคะแต่ว่า
เลี้ยงอยู่ แต่จำกัดพื้นที่นะคะ
ถ้า เด็กๆนะคะไปกินนมแม่
ตอนนี้ เฝ้าเฝ้าลูก
บือหลานะคะอาจจะเห็นช็อตสกายคิกหน่อยหนึ่งนะคะ
ลูกหลับจริงจังเลยนะคะตอนนี้
คุณแม่เป็นยอดนักเตะนะคะ
อืม
เอฟ ซี ตั้งไว้นะคะ คุณแม่เป็นยอดนักเตะ
กัญญามีคะและ
นะ
มีค่ะวิ่งอยู่ข้างนอกนะคะ
กัญญาอยู่ในคอกนะคะส่วน
กัญญาก็รับแขกเลย
หนุ่มน้อยของเรานะคะ เมคานะคะ เดินเพ่นพ่านอยู่ข้างนอกอ่ะ มาจากตรงนู้นแล้วโผล่มาตรงนี้นะคะ เดิน
ค่ะในวิ่ง
คือเดินชิลมากนะคะ
ไป
<laughs> สำหรับเมคา
นะชิลมาก
เมคา ซึ่ง
แม่ไม่กลัวนะคะคุณแม่รับแขกอยู่
ก่อนหน้านี้สังเกตเห็นเมคานะคะ ว่าจะต้องติดตัว
นานๆทีได้เจอค่ะ
แม่ตลอดเวลานะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนจะห่างแม่หน่อยนะคะ เดินเล่นได้
กินหลับนะคะเด็กน้อยก็หลับปุ๋ยได้นะไม่ใช่
แม่ก็คอยมองนะไม่ใช่แม่ไม่คอยมองนะคะ แม่จะมอง
เริ่มเหนื่อยแล้ว
ตลอดเวลานะคะ ว่าลูกๆเนี่ยอยู่ไหนอะไรแบบนี้
เหนื่อยแล้ว คุณแม่นี้เลี้ยงลูกแบบ สุดยอดนะคะ ตามชแนลขอยกนิ้วให้หลายๆนิ้วเลยคุณแม่คุณแม่วันดีเลี้ยงลูกดีมากเลยนะคะคุณแม่นะคุณแม่เก่งมากๆเลย
สังเกตตลอดเวลา แม่วันดีก็กำลัง ชิวๆนะคะ
เอฟ ซี ก็รักคุณแม่มากๆนะคะ คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ใจดีนะ
หลับสบายเลย
แต่คุณแม่ระวังเหยียบลูกนะคะไม่เหยียบหรอกคุณแม่บอก
หลับสบายเลยนะคะ
วิถีชีวิตของช้างนะลูกหลับก็ต้องเฝ้าชะลูกนะคะ ไม่ห่างไปไหนนะ
มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ
ปองลูก ได้นะคะ
มาดู
กินเพลิน
สุขภาพของน้องช้างกันค่ะ แล้วก็
ๆหนึ่งชั่วโมงที่มา
มาชมบรรยากาศธรรมชาติที่ภัทร
คุณแม่ก็ยังกิน
Elephant Farm นะคะ ถึงช่วงนี้นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะ
ถ้าใครนะคะต้องการสนับสนุนอาหารช้างฝากมาทางแม่ได้ค่ะ
แรงไปบ้างนะคะแต่ก็ ยังอยู่ได้ค่ะ ยังอยู่ได้นะ
กดปุ่ม Super Thanks นะคะแอดมินเอง
คะ ต้องบอกว่ายังอยู่ได้
เตรียมมาให้คุณแม่
รอฝน ถ้าฝนมาสักกึกหนึ่งนะคะก็จะทำให้
วันไหนไม่ซื้อหลายก็จะไป ถึงก็ได้ค่ะ
เชียงใหม่นี่โล่งเลยค่ะ
แวะเวียน
ช่วงนี้นะคะทาง
ฝากอาหารกันไปนะคะ
ทั้งป่าทั้งเขานะคะ ก็จะทำแนวกันไฟนะคะบริเวณชุมชนนะคะ
พี่ควานช่วย ตามความหามา
ซึ่งทาง
น้อยๆถือว่าเป็นน้ำใจนะคะ
ภัทรฟาร์มนะคะก็
คนไทยที่ให้ใจดูแลเด็ก
มีการนำช้างนะคะไป
ให้เรามีความสุข
สำรวจเส้นทาง
ได้ นะคะ
ที่มีต้นไม้ล้มทับแนวกันไฟนะคะ
นะคะที่เข้ามารับชม
ก็จะให้น้องช้างนี่
กดไลค์กดแชร์ช่องตามดูชแนล
ช่วยนะคะช่วยในการ
แล้วก็ฝาก
ยกไม้ออกนะคะน้องช้างก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆนะคะ
กดปุ่มโฆษณาเช่นเดิมค่ะปุ่มขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ส่งให้มาวันนี้
ก็สามารถทำ
Tammadoo Channel ขอสวัสดีค่ะ
ในสิ่งที่คนไม่สามารถทำได้นั่นเองค่ะ น้องก็ ช่วยได้นะคะ นี่ ที่ไปจ้องเต็นท์ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะเป๊กอยู่ในนั้นค่ะ ก็เหมือนส่งกระแสจิตหากันค่ะ สองพ่อลูกนะคะ ส่งกระแสจิตหากันคือห่างกันไม่ได้ค่ะ ต้องไปจ้องพ่อตลอดเวลา พ่อทำอะไรคะ พ่อมาเล่นกับหนูได้ไหมคะ คือสักแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อก็บอกว่า เดี๋ยวพ่อออกไป เดี๋ยวพ่อออกไปนะคะ คือมีเด็กน้อยไปจ้องเนี่ยค่ะ พ่อต้องออกมานะคะ เพราะหนูจ้องแล้วพ่อไม่ออกมาไม่ได้นะคะ ธารินก็ถือว่าหลับนานพอสมควรนะคะ ธารินของเราค่ะ ระยะเวลาในการนอนกลางวันของเด็กๆไม่ไม่ยาวมากนะคะ ช่วงกลางวันนี้คือไม่ยาวมาก หลับแป๊บๆค่ะ สิบนาทีขึ้นไปนะคะ หลับแป๊บๆไม่นานมาก ก็ถือว่าเป็นคลิปยาวๆอีกคลิปหนึ่งนะคะ <laughs> ตื่นแล้วค่ะ เชื่อยังคะ หลับแป๊บเดียวค่ะ เป็นการพักผ่อนสายตานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะในการเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี ของน้องกัญญา ธารินเมฆา แม่วันดีแม่บือหลานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านนะคะ มีความสุข ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ให้กับ Tammadoo Channel แล้วก็เป็นกำลังใจดีๆ ผ่านทาง Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ส่ง Super Thanks เข้ามาก็จะรวบรวมเป็นค่าอาหารให้น้องช้างที่ไปนะคะ ก็จะรวบรวมมาให้ค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณแทนน้องช้างด้วยอ่าก็นี่แหละค่ะ ก็เอาคลิปของน้องกัญญามาฝากนะคะ ชมพัฒนาการ
ลงเลย
ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับเดินเล่นนะคะ วันนี้จะคลิปนี้ส่วนมากจะเดินเล่นนะคะ ไม่มีอะไรมากเดินเล่นน้องเดินเล่นชิวๆค่ะ
ลงน้ำเลย โดดน้ำเร็ว
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบจริงๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ